ผมวันนี้พนาชาแนลพามาดูความฉลาดของเจ้าไข่ต้มไข่ตุ๋นนะครับ หมาพันธุ์ไทยๆเรานะครับแต่ก็สามารถฝึกได้นะครับ มาดูเจ้าของเขาโยนลูกบอลให้ให้น้องเขาตามเก็บมานะครับว่าเป็นยังไงนะครับเอาเอาเลี้ยวลานันไปแล้วครับแย่งแล้วครับแย่งแล้วครับนั่นนั่นนั่นนะครับรถก็มาเนาะโอเคครับโอเค
นี่มา
เอาแย่งกันอีกแย่งกันอีกแย่งอีก
นี่มานี่นี่
เอามาคนละตัวคนละรอบคนละรอบคนละรอบโอ้โหเก่งมากเก่งมากโอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย อันนี้ไข่ต้มครับไข่ต้มไข่ตุ๋นครับผมอ้าวไอ้ตัวนะไอ้ตัวนะเอามาบ้างเอามารับอาหารมารับอาหารมารับรางวัล
มาพ่อ
มารับรางวัลมารับรางวัลโอ้โหเก่งเก่งเก่ง ไข่ต้มไข่ตุ๋นครับ
ขออ่ะ
นะครับ
ขอดิเอา
นะครับน่ารักน่ารักครับแต่ต้อง ให้รางวัลเขาหน่อยนะครับแบบเขาฝึกนะครับเนาะ นี่ความฉลาดของน้องเขานะครับผม วันนี้มาตัดผมก็เลย มาถ่ายทำกันนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ ไข่ต้มไข่ตุ๋นก็อยู่ที่ตำบลท่าบัวครับอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับผมใครมาตัดผมที่บ้านคุณวิเชียรนะครับช่างเชียงเรานะครับเนาะ ก็สามารถมาเล่นกับน้องก็ได้นะครับน้องขี้เล่นครับผม ครับประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ ครับเอาโยนอีก โยนสักรอบสองรอบที่
อ่ะ
เอาเร็วมาอีกหน่อยหนึ่งเลยเอาคาบมา มาครับพ่อนี่มา มาเร็วคาบมานี่เร็ว
อ่ะ
คาบมานี่เร็วคาบมาเลยเก่งมากครับโอ้เก่งเก่งเก่งครับ นี่เจ้าไข่ต้มครับ ไอ้ตัวแดงนี่เจ้าไข่ตุ๋นนะครับผม
อันนี้มาอยู่นี่ เอามา
อ้าวไปไปเอาเร็ว
โน่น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 
ไปมาเร็วไปเอามาเร็ว
เอามาเร็ว
เอามาเร็วไปเอามาเร็ว
นี่
เอามาเร็วมานี่เร็ว เอามาเลย เอามาเลยอันนี้เกเรครับเจ้านี้เอ๊ยยังไงเนี่ย เอ๊ะเราเรายังไงเนี่ย เอาไปเลยเลย เอากลับไปเลย
มา ผมเรียกมาพ่อด้วย
เอาไปเลยนะเขาไปแล้วละข้าไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วข้าไปเร็ว อันนี้เกเรครับเจ้านี่ครับเอาไปให้พ่อเลย ไปเอาไปเอาพ่อเลย
ตัดไปแล้ว
ไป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 โอ้โหน้องเขายังเล่นดีเลย เนี่ยโอ้โหตัวนี้เล่นดีหน่อยนึงเนี่ยตอนนั้นจะขี้โกงเลยยังไงเนี่ยเรานะครับอันนี้ก็คลิปความน่ารักน่ารักความฉลาดของสุนัขพันธุ์ไทยเรานะครับพันธุ์ไทยเราเองนะครับเนาะ แต่ถ้าเราฝึกมาอย่างเจ้าเซลฟี่นะครับที่พนา เกาะติดสถานการณ์ตลอดนะครับเนาะก็สามารถฝึกน้องเขาได้นะครับอันนี้เราไม่ใช่เจ้าของไม่กล้าแย่งนะครับประมาณประมาณนี้นะครับคลิป วันนี้คลิปเจ้า ไข่ต้มไข่ตุ๋นนะครับเอามานี่หาพ่อเร็วมาดีกันก่อนมาดีกันก่อนมาดีกันก่อนเออนี่หวัดดีขอบคุณขอบคุณขอบคุณไอ้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเร็ว อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเร็วหวัดดีพ่อหวัดดีหวัดดีเออหวัดดีหวัดดีเออหวัดดีเก่งเก่งเก่ง โอเคครับประมาณนี้นะครับผมนี่ไข่ต้มไข่ตุ๋นนะครับผม